เพราะฉะนั้นการที่จะ ไม่หวั่นไหวนะครับไม่หวั่นไหวจริงๆเนี่ย ก็ยากเพราะว่าจะสะสมปัญญาที่ไม่หวั่นไหวท่ามกลางความหวั่นไหว ที่มากมายเนี่ยก็ ไม่ใช่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะ เป็นผู้ตรงว่า เป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ย ท่ามกลางความเป็นเราที่มากมายเนี่ย ยากเพราะฉะนั้นอาจารย์วิชัยก็สนทนาว่าการอบรมเจริญปัญญาในช่วงแรกก็คือกล่าวคำท่านอาจารย์นะว่า ขรุขระ ขรุขระครับอาจารย์วิชัยจะสนทนาใน ต่อตรงนี้โดยในประเด็นตรงนี้นะครับว่าการที่จะเป็นผู้ตรงว่าไม่ใช่เราท่ามกลางความเป็นเราที่มากมายเนี่ยฮะเป็นความขรุขระนะครับ จะได้กราบเรียนสนทนากับท่านอาจารย์ ไหมครับอาจารย์วิชัยครับพอดีต่อเนื่องจากเมื่อที่คุยกัน
คำนี้มีในพระไตรปิฎกเลยนะคะเบื้องต้นของมรรคขรุขระไม่ราบรื่น
ครับ ตรงนี้ต้องกราบเท้าเลยครับท่านอาจารย์
เบื้องต้นเห็นไหมคะใช้คำชัดเจนว่าเบื้องต้น
เบื้องต้นต้องขรุขระ เพราะนั้นเบื้องต้นที่จะเข้าใจว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เราเนี่ยต้องขรุขระเพราะมีความเป็นเราอยู่เยอะครับก็ร่วมกันสนทนาครับกราบเท้าท่านอาจารย์และอาจารย์วิชัยได้
มากด้วยกิเลสทุกประการที่จะขัดขวางไม่ให้ราบเรียบ
ครับ
กว่าจะฟันฝ่าจากขรุขระเป็นหนทางที่ราบเรียบได้
ประเด็นเนี้ยครับดีเป็นประโยชน์กับพวกเรามากนะครับเพราะเราก็ พวกขรุขรุขระขระนะครับกว่าจะออก อย่างที่ทำบ้านอยู่ในที่ลึกๆแล้วถนนก็ขรุขระเป็นดินลูกรังนะครับกว่าจะออกถนนขรุขระไปสู่ถนนซอยถนนใหญ่ได้นี่ก็ ถึงจะวิ่งสบายหน่อยนะฉันใดก็ฉันนั้นนะคิดว่าอาจารย์วิชัยมีสนทนาแน่นอนครับ
ครับ
เรียนเชิญอาจารย์วิชัยครับ
ครับ ครับกับเท้าท่านอาจารย์ครับกับอาจารย์นบครับ กับท่านอาจารย์ครับก็ฟังข้อความนี้ครับก็เพียงเป็นความเข้าใจที่ผิวเผินนะครับแต่ว่าได้ฟังความละเอียดเพิ่มขึ้นที่ท่านอาจารย์กล่าวในช่วงก่อนนั้นๆนะครับว่า ความเป็นจริงของธรรมะที่มีขณะนี้นะครับที่ถูกความไม่รู้คืออวิชชาปกปิดเนี่ยมากแค่ไหน จริงๆแล้วนะครับก็รู้ว่าไม่รู้ในสิ่งที่ปรากฏแต่ว่า จากการที่ศึกษาก็รู้ว่ามากกว่าที่เพียงคิดหรือว่าเพียงเข้าใจครับแม้แต่โลภะที่เป็นเอชาคือความหวั่นไหวนั้นนะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์ให้ความเข้าใจว่าแม้จิตเห็นเกิดขึ้นดับไปแล้วจิตเกิดต่อ3ขณะเนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยครับการสะสมอกุศลที่มากเนี่ยครับก็เป็นเหตุให้ทั้งโลภะ ทั้งมานะหรือทิฏฐิรวมถึงอวิชชาเนี่ยครับก็เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ แต่กราบเรียนท่านอาจารย์ครับการที่จะค่อยๆทราบความเป็นปกติของธรรมะว่า เป็นอย่างนี้ สะสมมาอย่างนี้ และหนทางเดียวที่จะ ค่อยๆคลายจาก ความไม่รู้แล้วก็ความหวั่นไหวด้วยโลภะหรือมานะหรือทิฏฐิเนี่ยครับท่านอาจารย์ ก็คือปัญญาที่ค่อยๆเจริญขึ้นนะครับ แต่ที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องของ ความยากความลำบากในการที่จะอบรมเจริญปัญญา ที่จะรู้ความเป็นจริงท่ามกลาง อกุศลโดยประการต่างๆนะครับที่จะแสดงถึงความไม่ราบเรียบของ ปัญญาที่จะเกิดบ้างหลงผิดบ้างสงสัยบ้าง ไม่รู้ต่างๆนานาบ้างครับท่านอาจารย์ครับ แต่ความเป็นเรานี่ครับที่ยังแอบแฝงอยู่เสมอครับท่านอาจารย์ที่จะ เดือดร้อนเอ๊ะทำไมยังไม่รู้หรือยังไม่เข้าใจหรือ ยังสงสัยอยู่ ซึ่งก็สอดคล้องกับ ที่ท่านอาจารย์กล่าวถึง การที่จะเป็นผู้ตรงนะครับที่จะละโลภะคือรู้ว่าไม่ใช่เราอย่างเงี้ยครับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ครับความเข้าใจในขั้นปริยัติเนี่ยครับก็เหมือนกับ เพียง รู้นิดๆหน่อยๆที่จะให้เข้าใจถูกว่ามันก็เป็นปกติอย่างนี้ครับ แต่ความรู้ที่จะ เพิ่มขึ้นหรือมั่นคงขึ้นที่จะ รู้จริงๆในความเป็นธรรมะเนี่ยครับท่านอาจารย์ก็จะกราบเรียนท่านอาจารย์ตรงนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะที่พูดมาแล้วเนี่ยขรุขระไหมคะ
ก็มากทั้งคิดทั้งสงสัยทั้งปรุงแต่งนานาสารพัดนะครับท่านอาจารย์
ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ทั้งที่ขรุขระยังไม่รู้
ครับกราบท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นจะรู้ว่าขรุขระก็อย่างที่คุณวิชัยกล่าวเมื่อกี้นี้ทั้งหมด
เพราะทั้งที่สิ่งที่ปรากฏก็กำลังมีในขณะนี้ครับแต่ก็ไม่รู้แต่ก็คิดปรุงแต่งเป็นเรื่องราวสารพัดนะครับที่จะ
ค่ะ นี่แหละขรุขระขรุขระไปเรื่อยๆ
กราบท่านอาจารย์ครับแล้วการสนทนาที่จะเป็นเรื่องราวให้
ใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้ว ที่จะบรรเทาความขรุขระนี้คือยังไงครับท่านอาจารย์
ค่ะ อย่างที่คุณอนบว่านะคะบ้านอยู่ในซอยลึกลึกแค่ไหน ในสังสารวัฏ กว่าจะมาถึงซอยที่ไม่ขรุขระหรือค่อยๆราบเรียบขึ้นน่ะต้องกินเวลานานเท่าไหร่ที่จะฟันฝ่าความขรุขระเพราะไม่รู้คิดหาทางบ้างสงสัยบ้างจะอย่างนั้นอย่างนี้บ้างทั้งหมด
อันนี้ต้อง
ครับ
ขรุขระไหมไม่ราบรื่นเลยที่จะเข้าใจขณะนั้นก็แค่ธรรมะ ชนิดนั้นเกิดดับ
ตรงนี้ขอแทรกอาจารย์วิชัยนิดกราบเท้าท่านอาจารย์ครับ อยู่ลึกในป่าลึกที่สุดจะขรุขระกว่าจะออกจากหุบเหวลึกนะครับแล้วก็เจอแต่ความขรุขระ ถ้าอาจารย์ได้ ช่วยอนุเคราะห์นะครับที่จะกล่าวคำที่จะ ได้ค่อยๆพ้นจากความขรุขระนั้นเพราะว่าบางทีหนักกว่าขรุขระนี่คือตกหล่มไปเลยตกหลุมตกเหวไปเลยนะครับ เราก็ไม่มีวันที่จะได้พ้นความขรุขระนั้นนะครับขอท่านอาจารย์ได้กล่าวถึง คำอันที่จะประคับประคองไม่ให้ตกหลุมตกเหวไปแล้วก็ผ่านพ้นความขรุขระไปได้ครับ
มั่นคงไหมคะมั่นคงไหมคะว่าไม่มีเรา
มั่นคงใน
คงได้ด้วยความเป็นเราไปเรื่อยๆหรือมั่นคงในความจริงว่าไม่ใช่เรา
ระดับนี้ ครับ มั่นคงในความเป็นจริงว่าไม่ใช่เราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับ
กว่าจะถึงความเข้าใจนั้นขรุขระไหมที่ไม่ใช่เรา
ขรุขระ
เพราะเป็นเราซะหมดเลย
ครับ เพราะเป็นเราเพราะฉะนั้น เมื่อมีความคิดที่ เมื่อวันก่อนก็สนทนากันนะครับ เมื่อวานนี้เองเนาะใช่ไหมครับอาจารย์คำปั่นที่กล่าวถึงการ อธิมานนะฮะกับท่าน วชิรา ภิกษุณีนะครับท่าน วชิราที่ท่านกล่าวนะครับก็คือมารก็มากล่าวว่าสัตว์นี้ใครสร้างมาสรรเสริญความเป็นตัวตนความเป็นเราโอ้โหท่านวชิรานะครับท่านได้กล่าวความอันไพเราะมากผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าอาจารย์วิชัยสนทนาเสร็จแล้วอาจารย์คำปั่นเนี่ยอัญเชิญข้อความตรงนั้นเถอะครับเพราะเป็นข้อความที่แสดงถึง ความไม่ใช่เราที่ออกมาจากความมั่นคงด้วยปัญญาของพระอรหันต์นะครับ ตรงนั้นผมจะกล่าวยังไงก็คงไม่เหมือนกับที่ท่านวชิราท่านกล่าวที่ประกาศความไม่ใช่เรานะครับเชิญอาจารย์วิชัยต่อกันครับเดี๋ยวอาจารย์คำปั่นจะได้กราบเรียนท่านอาจารย์เนี่ยซึ่งท่านอาจารย์ก็ถามว่ามั่นคงหรือยังว่าไม่ใช่เรา กราบเท้าท่านอาจารย์ครับต้องอาศัยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งในยุคนี้ก็คือผ่านการกล่าวของท่านอาจารย์ซึ่งท่านอาจารย์ก็กล่าวตามคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะจึงเป็นคำที่พวกเราเนี่ยได้อาศัยที่จะสะสมความค่อยๆมั่นคงว่าไม่ใช่เรา ให้ที่จะมาคัดค้านท่านอาจารย์อย่างไรก็ตามผมเองในฐานะผู้ดำเนินรายการบ้างหรือเป็นตัวแทนบ้างเนี่ย ก็ได้กราบเท้าเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของผู้ที่ขัดแย้งเนี่ยก็รู้ว่า ยิ่งเห็นชัดเลยว่าไม่มีทางเลยที่จะมาคัดค้านว่าให้เป็นเรา นะเพราะธรรมะไม่เป็นเรายังไงก็ไม่เป็นเราจะให้มาเป็นเราไม่ได้มารจะมาพูดยังไงให้เป็นเราก็เป็นไปไม่ได้ผู้ที่ท่านเข้าใจในความเป็นธรรมะไม่ใช่เราเนี่ยโอ้โหท่านกล่าวนะไพเราะนะครับอาจารย์วิชัยเชิญเรื่องขรุขระก่อนนะอาจารย์ก็เตือนว่าขณะนี้ที่เราพูดกันอย่างเงี้ยก็ยังขรุขระอยู่นะอาจารย์วิชัยครับ ไม่ใช่อาจารย์วันนี้เป็นประโยชน์ที่สุดนะทราบซึ้งนะครับ
ครับกราบเท้าท่านอาจารย์ครับอย่าง การแสดงที่จะอุปมาให้เห็นถึง ความไม่ประมาทนะครับ อย่างการเจริญปัญญาที่จะรู้ความเป็นจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้ได้โดยยากครับ ก็เหมือนบุคคลผู้มีเท้าเปล่าที่ เดินเข้าไปใน ป่าที่เต็มไปด้วยหนามครับ บุคคลนั้นก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งที่จะไม่ถูกหนามนั้นทิ่มเท้านะครับ ได้รับบาดเจ็บนะครับ กับท่านอาจารย์ครับในฐานะของผู้ที่ยังศึกษาแล้วก็ ความเข้าใจก็ยังเพียงแค่ปริยัติอยู่ และก็ยังไม่มั่นคงที่จะ รู้ว่าเป็นธรรมะจริงๆนะครับ อะไรจะเป็นความที่ เป็นผู้ที่ไม่ประมาทระมัดระวังที่จะไม่ ตกไปในทางฝ่ายที่ผิดที่จะเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนนะครับท่านอาจารย์
ค่ะทุกคนที่ฟังคุณวิชัยเห็นความขรุขระไหมคะ เรียงไม่เห็น อย่างนี้ขรุขระไหมอย่างที่คุณวิชัยกล่าว
ขรุขระครับท่านอาจารย์เพราะว่าอาจารย์วิชัยก็กล่าว ข้อความที่
เพราะฉะนั้นจะเข้าใจธรรมะก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นกำลังมีให้รู้เลยค่ะชัดเจนว่าไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไปคิดอะไรตัวอย่างก็มีให้ชัดเจนที่สนทนากันนี่แหละ จากไม่รู้เลยนะคะและสิ่งที่มีก็กำลังปรากฏแท้ๆและกว่าจะถึงความเข้าใจความจริงนั่นน่ะมีอะไรบ้าง ขรุขระแค่ไหนคิดไปคิดมาโน่นนี่นี่นั่นใช่ไหมคะ
ครับท่านอาจารย์
ขรุขระไหมคะ
ขรุขระครับท่านอาจารย์ ซึ่งต่างกับขณะที่ฟังแล้วเข้าใจนี่ครับ ต่างกันมากครับท่านอาจารย์
ค่ะเข้าใจแล้วยังขรุขระอีกถ้าไม่ใช่การที่จะเข้าใจจนกระทั่งมั่นคงแค่เริ่มต้นเนี่ยจะไม่ขรุขระเลย นี่นามหรือรูปนี่อะไรใช่ไหมคะโน่นอีกเยอะแยะทั้งวันแล้วแต่ว่าจะระลึกได้เมื่อไหร่
ครับ
เลือกก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ขรุขระจากไม่รู้เลยว่าขรุขระ จนกระทั่งขรุขระก็รู้ว่ามันขรุขระอย่างนี้กว่าจะถึงการเข้าใจเห็นที่กำลังปรากฏนี่แหละ แต่ว่าถ้ามีความมั่นคงนะคะอบรมเจริญจนกระทั่งมั่นคงมั่นคงในหลายระดับ ถ้าเราไม่พูดถึงธรรมะ วันนี้เราคิดถึงเรื่องอื่นทั้งวัน
ใช่ครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการฟังธรรมะแม้สักคำหนึ่งเนี่ยก็ ป้องกันอกุศลไม่ให้เกิดละอารักขาละ ที่จะรู้ว่าความจริงก็คือสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้กำลังปรากฏจริงๆให้รู้ แต่ถ้าไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครก็รู้ไม่ได้ลึกซึ้งอย่างยิ่งในสังสารวัฏปกปิดมาแล้วมีตลอดชีวิตตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แค่นี้เองแต่สิ่งต่างๆที่นอกเหนือจากนี้มากมายเนี่ยไม่ปรากฏเลย ถึงแม้กับขณะนี้นะคะมีความติดข้องก็ไม่ปรากฏ ก็เห็นเป็นนกอย่างเงี้ย ไม่ใช่โลภะเหรอ ในเมื่อมีความไม่รู้แต่ถ้ามีความรู้ ไม่ขรุขระใช่ไหมคะปลอดโปร่ง ไม่ใช่เราเป็นธรรมะแต่กว่าจะถึงระดับนั้นได้กว่าจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยกว่าจะค่อยๆฟันฝ่ากับความไม่รู้และสภาพธรรมะอื่นๆที่สะสมมาที่ปกปิดกว่าจะค่อยๆเปิดออก ต้องมีกำลังแค่ไหนเพราะสิ่งที่ปิดไว้เนี่ยมั่นคงมากมายกี่ชาติในสังสารวัฏ กว่าจะเปิดเผยความจริงออกมาได้ทีละเล็กทีละน้อยก็แสดงว่าสิ่งที่สะสมมาเนี่ย มีปัจจัยที่จะเกิดไม่ใช่การตรงต่อสภาพธรรมะก็ขรุขระ จนกว่าปัญญานั้นจะมั่นคงขึ้น ขรุขระหมายความถึงความยากลำบากอย่างยิ่งของการที่จะถึงความเข้าใจความจริงของสภาพธรรมะตามลำดับแม้แต่หนทางไม่ใช่หนทางอื่นเลยทั้งสิ้น แต่หนทางที่มีความเข้าใจจากการไตร่ตรองและปัญญาสามารถที่จะเข้าใจถูกว่าความไม่รู้ระดับไหนและความเข้าใจที่เริ่มต้นระดับไหน กว่าจะแหวกว่ายทางที่ขรุขระออกไปจากความขรุขระได้ ก็คือต้องมั่นคง ว่าไม่ใช่เรา แม้ในขั้นการฟัง ก็ เหตุผลทั้งหมดถ้อยคำทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสส่องถึงความเป็นจริงของสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ทั้งนั้น แต่ความเข้าใจยังไม่ถึงค่ะเพียงแค่ฟังและถ้าไม่มีการฟังเลยวันหนึ่งวันหนึ่งคิดเรื่องอะไรและถ้าเราไม่พูดถึงสิ่งที่กำลังปรากฏไม่มีทางที่จะรู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะทั้งหมดที่ไม่รู้ เข้าใจว่าศึกษาธรรมะปริเฉทนั้นปริเฉทนี้รู้แล้ว แต่รู้จักสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้ไหมว่าพูดถึงอะไร
ครับ ครับ กราบเท้าท่านอาจารย์ครับ ในสมัยแรกของการศึกษาก็รู้ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ยากที่จะ รู้หรือว่าศึกษา แต่ยิ่งศึกษายิ่งเท่าไหร่ เหตุใดจึงรู้ว่ายิ่งยากกว่า ตอนที่ไม่ศึกษาอีกครับท่านอาจารย์
นั่นคือปัญญาที่รู้จริง ถูกต้องไหมคะยิ่งรู้ยิ่งยากจึงละความติดข้องได้ ยิ่งรู้ยิ่งลึกเกินกว่าวิสัยที่ใครจะไปทำอะไรได้เลยก็ละความติดข้องความยากที่เห็นความยากนี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามความเป็นจริงเพราะยากจริงๆไม่ยากทุกคนก็รู้ได้ ไม่เห็นจะต้องอบรมเจริญบารมีกี่ชาติกี่ชาติจนกว่า
ครับ
การที่กิเลสเบาบางเพราะว่าไม่ได้เกิดมากอย่างเคยและมีการสะสมความเห็นถูกเพิ่มขึ้นค่อยๆขัดค่อยๆละความเป็นเราทีละเล็กทีละน้อยแม้ในขั้นการฟังจนถึงขณะที่ปัญญาค่อยๆอบรมเจริญรู้ความต่างกันของปัญญาระดับต่างๆขณะที่ฟังมีความเข้าใจก็ไม่ใช่เราเป็นความเข้าใจเรื่องราวความจริงแต่ตัวธรรมะที่เห็นก็ยังคงเป็นเราอยู่ เพราะว่าขณะนั้นไม่ได้รู้ว่าไม่ใช่เรา จนกว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะจะค่อยๆดำเนินไป ในความที่มีความเข้าใจถูกมั่นคง แล้วก็เมื่อสภาพธรรมะปรากฏนะคะ ขณะ เริ่มต้นที่เป็นสติสัมปชัญญะสติปัฏฐาน ยังไม่มั่นคงพอเลย ก็ยังคงขรุขระแต่น้อยลง เห็นไหมคะ ความขรุขระจะน้อยลงเมื่อปัญญาเพิ่มขึ้น จนกว่าจะมีความชำนาญ สามารถที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงเดี๋ยวนี้ชีวิตประจำวันจริงๆที่เกิดแล้วไม่ว่าอะไร อันนั้นก็ราบรื่นแล้ว ใช่ไหมคะ
อืม
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สารณังคัจฉา มิ